สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวรเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับอาจารย์เซียนเมืองนนท์นะครับ เปิดตัวครั้งแรกงวดแรกนะครับห้ามพลาดงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายน หกหกนะเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ ที่ได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิป สิได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์เซียนเมืองนนท์นะคะ เพิ่นกติดต่อมาทางไลน์นะคะ หลายๆท่านหลายๆคนโทรติดต่อนนทิยาบางครั้งก็บ่ได้รับสายบางครั้งก็ได้รับบางครั้งก็บ่ได้รับบางครั้งก็บ่ได้โทรกลับก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้นนทิยายุ่งยากอีหลีนะคะ เกี่ยวกับ ตากเขานะพี่น้องเนาะตากเขาแล่นไปแล่นมาไปถ่ายคลิปมากกับมานั่งตัดคลิปตัดคลิปลงคลิปแล้วก็ไปตากเขานะคะ เหตุงานหลายอย่างอย่างน้ำไห้น้ำหน้าขอโทษนะคะ ที่บ่ได้รับสายแล้วก็บ่ได้โทรกลับนะคะ ยุ่งจักน้อยค่ะอีกจักอาทิตย์นึงเดี๋ยวก็สบายแล้วนะคะนะคะ ในคลิปนี้จะมีแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองนนท์นะคะเพิ่นเอามาให้ลงเป็นงวดแรกนะคะ แนวทางของเพิ่นมีแต่เลขสองตัวล้วนๆนะคะ สองตัวล้วนๆเน้นให้สองคู่นะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์หนุ่มเมืองนนท์นะคะ เปิดตัวงวดแรกนะคะ เปิดตัวงวดแรกเอามาลงส่องนนทิยา จะใช่หรือจะใกล้เคียงเข้ากับก้อยติดตามน้องกันนะคะนะคะว่าเป็นการเสียเวลาให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์หนุ่มเมืองนนท์ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์
อ่า
นนทิยาโทรมารบกวนอยู่บ่คะอาจารย์
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ๋อ กลัวกลางคืนกลัวว่ารบกวน เมื่อคืนนี้ก็ได้แต่ดูแต่ไม่กล้าโทร
ครับครับครับไม่เป็นไร
อ่าแนวทางของอาจารย์นี่เข้ามากี่งวดแล้วคะ
แนวทางนั่นแหละครับคือ ก็มีมีเข้ามีหลุดนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา
เข้ามีหลุดก็ เข้ามาเรื่อยๆที่แล้วก็ คือ
ไฮลักซ์รีโวประหยัดเยอะเงินเหลือแยะแยะแยะ
ในในในเก้ากระสูนที่แล้วก็ คือคือเลขสี่เก้าศูนย์หนึ่งเห็นนะ
ค่ะ
อ่ามันได้เก้ากับศูนย์
มัน
หมดแล้วก็
มันออกเก้าห้าหนึ่ง
ครับ มาหลักร้อย
ค่ะ
อันนี้ก็ปกติแล้วเคย ทำอีกอย่างหนึ่งนะแต่ตอนนี้ลองมาทำแบบนี้ดูแบบว่า ใช้เก้าชุดนะเก้าชุดลองทำใหม่เลย เอ่อ ถ้าจับลักษณะนี้นะคือเลข เลขเก้า เลขเดี๋ยวเดี๋ยวเลข สี่ห้าหกนะสี่ห้าหกนี่ก็คือจะเป็นเลขเลขหลักอยู่ สี่ห้าหกนี่คือ จะเป็นในสูตรมายาวๆเลยอะมายาวๆแต่ว่าบางทีบางครั้งก็ จับผิดจับคือเลือกตัวผิดอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ครับ
งวดนี้อาจารย์ให้วิ่งตัวไหนคะ
วันนี้แหละวันนี้ ก็ชอบหกครับชอบหก
วิ่งถ้าวิ่งหกนี่หกบนหรือหกล่างคะอาจารย์
เป็นหกครับหกบนครับ
อ๋อวิ่งหกบน
ครับ ถ้าชอบหกลอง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 เจ็ดนะ มานั้นนะคือห้าหกเจ็ด
เกตเป็นตัวรอง
ครับ
จับ
แต่ชอบ
จับคู่นี้ตามที่อาจารย์ส่งมาในไลน์นี่ใช่ไหมคะ
ครับจับคู่ประมาณนั้นเลยครับ
เพราะว่านนทิยาลอกออกมาจากไลน์แล้วต้องการเอาเสียงอาจารย์ประกอบตัวเลข
อ๋อครับ
อ่าทวน
ก็
อาจารย์ทวนเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เลข เลขเก้าชุดเก้าชุดนะ
ค่ะ
อ่ามีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ครับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ค่ะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
สองห้าสองหกสองเจ็ดครับ
สองห้าสองหกสองเจ็ด อ่าเน้นเน้นชุดไหนคะอาจารย์
ครับ เน้นตัวที่จะชอบที่ตัวนี้คือจะหนึ่งหกกับสองหกนะครับ
เน้นสองหก กับหนึ่งหก
ครับ ครับตัวที่เน้นๆอยู่
เน้น เลขชุดนี้เป็นเลขบนอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเลขบนแต่บางครั้งก็มาล่างได้แต่การเน้นบนครับ
อ๋อบนล่างบนล่างแต่เน้นบน
ครับ ครับ
มีสามตัวไหมคะ
สามตัวนะครับ
สามตัวมี
สามตัวเท่าที่เท่าที่ทำไว้ก็มีแต่สามตัวจุดทนมากก็ผ่านๆมาก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเข้าครับ
เออไม่เข้าไม่เข้าไม่เอาก็ได้
ครับ
เอาเฉพาะสองตัวเก้าชุดใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ คือ ครับครับ
ค่ะเดี๋ยวนนทิยาทวนน้อยหนึ่งหมดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
นะคะทวนน้อยหนึ่ง
ครับ
อ่า แนวทางของอาจารย์เซียนเมืองนนท์งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก อาจารย์ให้เลขวิ่งวิ่งบนอย่างเดียว
ครับ
เน้นหกรองเจ็ด จับคู่ศูนย์
ครับ
ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้าหนึ่ง
ครับ
หก หนึ่ง เจ็ด สองห้า
ครับ
สอง หก สอง เจ็ด ตัวเน้นก็คือหนึ่ง
ครับ
หกกับสอง หก บนล่างแต่เน้นเน้นบนตรงกันไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับตรงครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี กับสีได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนเมืองนนท์นะคะเพิ่นก็ให้ ให้แนวทางมาช่องของเฮานี่เป็นงวดแรกนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะหลายๆท่านหลายๆคนอาจจะแนมเมืองอาจจะว่าเป็นเลขหลายโตนะคะตามสายตานนทิยาเฮาก็คัดเอาได้นะคะคัดตามหมายถึงว่า เอ่อถ้าเลขศูนย์นี่ก็คือ มีสามคู่นะคะอาจจะเป็นศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะคะถ้าเข้ามักเลขห้านี่ก็จะมีสามคู่หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะคะ ถ้าชอบเลขสองก็คือสอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดนะคะอาจารย์เพิ่นก็เน้นมาหนึ่ง หกกับสอง เจ็ดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นบนนะคะ เน้นบนแล้วก็เลขวิ่งเลขแล่นนี่เพิ่นเน้นหกล่องเจ็ดนะคะ นะคะ สามารถไปกลับบนล่างแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเน้นเลขบนนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่นะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ การพลาดกันลืมนะคะนนทิยากับไทยทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเขาก็มาลุ้นน้ำกันนะคะว่าแนวทางของอาจารย์เซียนเมืองนนท์จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ นะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์เซียนเมืองนนท์นะคะสุขๆมันๆค่ะ
ครับกับวางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของ อาจารย์ เซียนเมืองนนท์นะครับ เปิดตัวงวดแรกนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์เซียนเมืองนนท์เปิดตัวงวดแรกห้ามพลาด งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก นะครับ เพิ่นขายเลขวิ่งมาวิ่งหก ล่องเจ็ดนะครับ เพิ่นก็เน้นเลขหกนะครับ จับคู่ ก็มีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับ เพิ่นก็เน้นให้ หนึ่งหก กับสองหกนะครับ บนล่างครับเน้นบนนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติแต่เพียงส่ำนี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ